ครับ มีแค่ปีละครั้งเท่านั้นนะครับ มันชนิดนี้ไม่ได้อยู่ในดินนะครับ แต่อยู่บนต้นไม้แบบนี้เลย มันชนิดนี้เรียกว่ามันมู้นะครับ ก็จะเป็นหัวที่ปลูกในดินแล้วก็จะมีเครือขึ้นมา แล้วเวลาเก็บเนี่ยก็ต้องรอให้เครือแห้งก่อนเขาจะร่วงหล่นเอง เราถึงจะไปเก็บมากินมาบริโภคได้นะครับ ส่วนวิธีการกินสามารถเอาไปนึ่งไปต้มหรือเอาไปเผาไฟ หรือแม้แต่ทำพวกขนมก็ได้นะครับ ตัวนี้เนื้อข้างในจะเป็นสีม่วงน่ากินมากเลย หรือว่าบางคนจะนำไปทำของหวานนะครับ เช่นมันพวกราดกะทิอะไรประมาณนี้ครับ เชื่อมบวช สามารถผสมกับพวกมันหัวต่างๆได้เลย ส่วนรสชาติจะเหนียวหนึบมันนุ่มนะครับ ช่วงนี้เป็นโอกาสดีนะครับ ที่ว่าสายพันธุ์เรากำลังมีนะครับ แต่มีไม่มากนะครับ มีจำนวนไม่มากนะครับ ปีหนึ่งมีแค่ครั้งเดียวนะครับสำหรับท่านใดสนใจสายพันธุ์ หรือหัวพันธุ์ที่จะนำไปปลูกทักข้อความเพจมาได้เลยนะครับ ของมีจำนวนจำกัดนะครับ หมดแล้วหมดเลย มีแค่ปีละครั้งเท่านั้นนะครับ เวลาเก็บหัวมันก็จะหาตามใต้ต้นไม้ตามพื้นดิน ตามพงหญ้าที่เขาจะร่วงหล่นเองตามธรรมชาตินะครับ เพราะว่าเราจะได้หัวพันธุ์ที่แก่จัดนะครับ เพื่อนำไปปลูกในปีถัดไป แล้วการปลูกแค่1ครั้งนะครับ จะอยู่ได้ถึง 2-3 ปี ถ้าหัวพันธุ์ที่ปลูกตรงนั้นไม่เน่าก็เขาก็จะออกใหม่ทุกปีนะครับ